สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม นะครับ Nissan March นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ ดอกนี้นะครับรีโมทกดล็อก กดเปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลาจะสตาร์ทรถนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ท เงียบนะครับ แล้วก็จะมีไฟ key สีเหลืองขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ เป็นไฟ key ติดค้างบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออะไหล่ที่เสียนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็แก้ไขระบบสายไฟนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ เช็คโค้ดลบโค้ดให้ด้วยนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมททุกดอก ที่มีก็ยังใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan March นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติทุกอย่างนะครับ กดปุ่มสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ มีไฟ key สีเหลืองขึ้นโชว์บนหน้าปัดนะครับ แล้วก็รถ on หน้าปัดไม่ได้ พวงมาลัยหมุนไม่ได้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ รับแก้ระบบอิมโม ระบบไฟรถ Nissan นะครับ มาบริการถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ